เธอคือความเข้มงวด เขาคืออิสระ และเจ้าแมวน้อยคือเหตุที่ทำให้ทั้งสองได้เรียนรู้จะอยู่ในโลกของกันและกัน นิยายรักโรแมนติกเรื่อง เหมียวน้อยสื่อรัก โดยกรวรรณ
เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นอีกครั้ง ยามเกือบเที่ยงคืน สสิชา ผู้จัดการนิติคอนโดวัย30 คนที่ลูกบ้านเรียกกันลับหลังว่า คุณสสิสุดเข้มงวด ยกมือกดกริ่งหน้าห้อง 1809 เสียงจากในห้องยังคงดัง เสียงกรี๊ดเชียร์ เสียงกดแป้นพิมพ์รัวๆ ผสมกับเสียงหัวเราะ ประตูเปิดออก เผยชายหนุ่มผมยุ่ง เสื้อยืดกางเกงวอร์มเก่าๆ แต่ใบหน้าคมเข้มกับดวงตาเป็นประกายของคนกำลังอินกับเกมทำให้เขาดูเด็กกว่าอายุในวัย 26 ปี คุณภูวินคะ รบกวนลดเสียงหน่อยนะคะ ลูกบ้านแจ้งมาอีกแล้ว เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงนิ่งตามหน้าที่ เขายกมือเกาศีรษะ หัวเราะเบาๆ ขอโทษครับ พอดีแข่งรอบชิง ผมเผลอตื่นเต้นไปหน่อย สสิชาถอนหายใจ พลางนึกว่า นักแคสเกมพวกนี้ เขาเอาแต่เล่นเกมจริง ๆ หรือเปล่า ไม่กี่วันต่อมาสสิชาขึ้นมาตรวจห้องเก็บขยะตามปกติ ก่อนจะได้ยินเสียงเหมียวเหมียวแผ่วๆจากในห้อง 1809 เธอเคาะประตูด้วยความสงสัย คุณภูวิน เสียงอะไรคะ เขานิ่งไป ก่อนจะเปิดประตูออกเพียงแง้ม เผยให้เห็นลูกแมวดำตัวน้อยเกาะแขนเสื้อเขาอยู่ ดวงตากลมโตสั่นไหว คุณเลี้ยงแมวเหรอ สสิชาเบิกตา เขาพยักหน้าเบาๆ ผมเจอน้องถูกทิ้งที่หน้าคอนโด น้องยังเล็กมาก ผมสงสารเลยเอามาไว้ก่อน เธอเม้มปาก กฎคอนโดชัดเจนว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ แต่ภาพผู้ชายที่ถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาเสียงดัง กลับอุ้มแมวด้วยสายตาอ่อนโยนทำให้เธอพูดไม่ออก แค่ชั่วคราวได้ไหมครับ เขาพูดต่อเหมือนรู้ว่าเธอจะเอ่ยห้าม ตั้งแต่วันนั้นสสิชากลายเป็นสมรู้คิดโดยไม่ตั้งใจ เธอแอบช่วยซื้ออาหารแมวจากร้านใกล้ๆคอนโด พาไปฉีดวัคซีน และบางครั้งก็แวะขึ้นมาดูตอนเสร็จงาน คืนหนึ่ง หลังจากประชุมงานยาวจนเกือบตีหนึ่ง เธอแวะมาที่ห้อง 1809 อีกครั้ง หิวไหมครับ ผมเพิ่งสั่งข้าวมากินด้วยกันไหม เขาถามหน้าตาเฉย เธอตั้งใจจะปฏิเสธ แต่เสียงท้องร้องก็ขายความลับ จนต้องนั่งกินข้าวกล่องตรงโซฟาเล็กๆ ร่วมกับเขา และเจ้าแมวที่ปีนขึ้นมานั่งตักเธอเฉยเลย น้องคงชอบคุณนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อน้องเลย ศศิชาก้มมองแมวที่นอนหงายโชว์พุง แล้วเผลอยิ้มกว้างอย่างลืมตัวเอง ช่วงเวลานั้นเอง เธอรู้สึกเหมือนกำแพงที่ขึงไว้ตลอดเวลาค่อยๆลดต่ำลง วันหนึ่ง ขณะเธอนั่งเล่นกับน้องแมว ภูวินยื่นมือมาเก็บปอยผมที่ปรกแก้มเธอเบาๆ คุณไม่ได้เข้มงวดตลอดเวลาหรอกนะ ตอนยิ้ม คุณน่ารักกว่าที่คิด ศศิชาหัวใจสะดุด มือที่ลูบน้องแมวหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง ความใกล้ชิดทำให้เธอรู้ว่าความสัมพันธ์นี้อันตราย แต่ก็ปฏิเสธความอบอุ่นไว้ไม่ได้ เธอลุกขึ้นทำทีจะกลับ แต่เขาส่งเสียงเบาๆตามหลัง ถ้าพรุ่งนี้คุณว่าง มาหาน้องอีกนะครับ เขาคงคิดถึง หัวใจเธอเต้นแรง เมื่อรู้สึกถึงประโยคที่เหมือนพูดถึงแมว แต่จริงๆอาจหมายถึงเธอ ความสุขเล็กๆจบลงเมื่อคณะกรรมการคอนโดตรวจเจอเรื่องแมว ลูกบ้านบางส่วนร้องเรียนหนักมาก ศศิชาถูกเรียกไปสอบถามว่าทำไมถึงปล่อยปละละเลย และความจริง เธอเองก็มีส่วนปิดบัง ภูวินพูดเสียงหนักแน่นในวันนั้น ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะย้ายออก ผมไม่อยากทิ้งน้อง เธอนิ่งไป กลั้นน้ำตาไว้ เมื่อเห็นเขาอุ้มแมวน้อยแนบอกเหมือนสิ่งของที่มีค่าที่สุด หลังจากนั้น คอนโดกลับมาเงียบสงบ แต่ศศิชากลับรู้สึกว่างเปล่า การทำงานตามกฎ มันกลับกลายเป็นกรงขังตัวเอง ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เธอยื่นใบลาออกในที่ประชุม บางครั้งการรักษากฎทุกข้อ มันก็ทำให้เราลืมไปว่า ความสุขจริงๆของคนเราคืออะไร ศศิชาเดินเข้าไปในห้องเช่าเรียบง่ายแห่งหนึ่งย่านชานเมือง ภูวินเดินมารับเธอด้วยรอยยิ้ม ดวงตาสว่างเหมือนเด็กที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับ น้องแมวรีบวิ่งมาคลอเคลียเธอนั่งลงลูบน้อง ก่อนที่มือของภูวินจะเอื้อมมากุมมือเธอไว้ ครั้งนี้ผมไม่ได้ขอให้คุณช่วยเลี้ยงน้องแมวอย่างเดียว แต่ช่วยอยู่กับผมด้วยได้ไหมครับ น้องแมวน้อยส่งเสียงเหมียวเหมียวเบาๆ เหมือนเป็นพยานรักในห้องเล็กๆที่อบอุ่น ยามค่ำศศิชานั่งพิงโซฟา ภูวินนั่งข้างๆน้องแมวหลับอยู่ตรงปลายเท้า เขาโน้มตัวลงใกล้กระซิบเบาๆ ผมเคยคิดว่าผมต้องการแฟนคลับมากมาย แต่จริงๆ แค่คุณกับน้องเหมียวน้อยก็พอแล้ว เธอยิ้มก่อนจะโอบรอบคอเขา จูบที่เริ่มอ่อนโยน ค่อยๆละลาย กลายเป็นความแนบแน่นและเร่าร้อนเล็กน้อยในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความจริงใจ คืนที่เริ่มจากเสียงรบกวน กลับกลายเป็นคืนที่หัวใจทั้งสองประสานเข้าด้วยกัน